ทุกคนค่ะยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ตามเลขรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะคะรางวัลที่หนึ่งออกอะไรนะลืมละ เก้าเจ็ดเก้าเนาะเจ็ดเก้านะคะแตกแล้ว เต็มๆเลยค่ะทุกคนค่ะยินดีด้วยค่ะนะคะ วู้นี่บอกแล้วนะคะชอบเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้า นะคะเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้าเลขทูบเข้าแบบว่าถล่มทลายมากๆทุกคนค่ะ นะคะ มีใครได้แบบได้บ้างเอาง่ายๆเลยนะคะถึงจะอั้นแต่มีใครได้บ้างแค่นั้นเองนะคะเออ เลขสูตรเข้าเลขทูบเข้านะคะ เลขทูบแตกเต็มๆเลย อุ้ยหลุดไปแต้มเดียวนะคะนี่ เก้าเจ็ดเก้านะคะเลขทูบนะคะเจ็ดเก้ามาเต็มๆไม่ได้ค่ะอั้นค่ะนะคะไม่รู้ล่ะนะคะวันนี้แบบว่าถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของ ตัวเลขนะคะเลขทูบแล้วก็เลขสูตรนะคะวันนี้คือเข้าแบบแตกถล่มเลยอุ้ยเก้าเจ็ดเก้าใช่ไหม โหเกือบแตกสามตัวเลยคุณผู้ชม เกือบแตกสามตัว ให้แปดเจ็ดเก้านะคะมันออกเก้าเจ็ดเก้าโอ้โหหลุดไปแค่แต้มเดียวทุกคนค่ะ หลุดไปแค่แต้มเดียวนะคะเออ วุ้ยนะคะ งวดนี้แสดงความยินดีด้วยนะคะเก้าเจ็ดเก้านะคะแตกตัวเจาะนะคะเดี๋ยวงวดหน้าเราตามกันใหม่งวดแรกของปีถือว่าปังมากๆงวดแรกของปีถือว่าปังมากๆนะคะเรามาตามกันต่อใครจะตามต่อบ้างสำหรับเลขนะคะรัฐบาลไทยใจรัวๆขอคนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้งวดนี้อย่างที่บอกไปนะคะเข้าเป็นงวดแรกของปีตัวเจาะเจ็ดเก้าเข้าแล้วนะคะถือว่าเราเริ่มต้นในการนับหนึ่ง ในงวดที่เกิดความปังขึ้นมานะคะเราเริ่มนับหนึ่งกันใหม่นะคะเดี๋ยวงวดที่สองของปีก็คืองวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้เดี๋ยวตัวเลขอะไรเดี๋ยวจะมาฟันให้นะคะจริงๆคือฟันไปละเขียนไว้ในกระดานเป็นที่เรียบร้อยแต่เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันเดี๋ยวดูกันทีเดียว งวดนี้อาจารย์ไอติมชอบ ตื่นเต้นจังเลยอะนะคะ เข้าไม่เข้าอย่าว่ากันเลขทุกทุกงวดมันมีเข้ามีหลุดนะคะงวดไหนเข้าแล้วดีใจด้วย นะคะงวดไหนที่เข้าแล้วไปตรงกับเลขอั้น จ่ายครึ่งหนึ่ง ก็ขอแสดงความดีใจครึ่งหนึ่งขอแสดงความเสียใจครึ่งหนึ่ง นะคะอย่างเช่นงวดเมื่อวานที่เข้าเจ็ดเก้าก็คือเลขอั้นทุกคนก็จะพิมพ์ว่าอั้นค่ะอั้นค่ะ คอมเมนต์ว่าอั้นค่ะ เจ็ดเก้าอันค่ะทุกคนขาเนี่ยเจ็ดเก้าขั้นค่ะอาจารย์ไอติมเจ็ดเก้าอันค่ะนะฮะ เออแต่ถ้ามันไม่อั้นก็แสดงว่ามันไม่เข้าไงนึกออกไหมฮะเออแต่ก็ถือว่าเราก็ประสบความสำเร็จกันไปส่วนหน้าที่ของเลขอั้นปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของเจ้ามือนะคะส่วนเลขเข้าหรือไม่เข้าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอาจารย์ไอติมโอเคไหมทุกคนนะคะอันนี้เราก็ต้องบอกกันก่อนนะ อ่ะโอเคเข้าเรื่องกันเลยนะคะตื่นเต้นเวอร์ <laughs> ตื่นเต้นเวอร์นะคะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งนะคะขออนุญาตอ่านแถลงการนะทุกคนค่ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะเห็นไหมเหงื่อแตกเลย เหงื่อแตกเลยนะคะ รัฐบาลไทยนะคะในกระดานนี้จะเป็นกระดานสูตรทั้งหมดเลยกระดานสูตรทั้งหมดนะคะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ชอบนะคะตัววิ่งหรือตัวรูด ตัวเด่นประจำงวดก็คือเลขแปด เออเสียงเลขแปดมันแหบจังเลยนะ นะฮะ เลขแปดทำไมเสียงมันแหบจังเลย อาจารย์ไอติมฟันที่เลขแปดทุกคนค่ะคอมเมนต์ว่าแปดรวยมาใครได้ยินบ้าง นะคะแปดรวย นะคะคอมเมนต์ว่าแปดมาก่อนนะคะโอ้ทุกคนเห็นแล้วนะฮะเห็นแล้วตื่นเต้นเหมือนกันนะอุตส่าห์มาลุ้นในไลฟ์นะด้วยนะนะฮะโอเคแปดแรกนะคะแปดแรกที่ถอดสูตรออกมาได้เลย คือ ยังคงมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม เข้าสู่ปีงูใหญ่แล้ว นะคะ หลายๆเกจิทักนะคะหลายๆหมอดูทักนะคะ ว่าดวงของอาจารย์ไอติมนั้นจะนำพาให้ตัวเลขเข้า และยังคงมีความศรัทธาต่อองค์พญานาคราชนะคะว่าท่านจะไม่ให้หยุดแค่งวดเมื่อวาน สามงวดห้างวดแปดงวดเก้างวดก็ว่ากันไปนะคะบารมีของท่านกำลังเปิดนะคะ แปดแรกคือแปดเจ็ดนะคะทุกคน แปดที่สองคือแปดแปด แปดที่สามคือแปดเก้าทุกคนคะใครได้ยินพิมพ์มาค่ะแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้ารวยนะคะแต่เลขสูตรคือสูตรจริงๆคือมันมันมันมาสองงวดติดแล้วนะฮะแต่ว่างวดนั้นต้องต้องต้องขอโทษจริงๆที่ไม่ได้เอาเอามาเปิดเผยให้เพราะว่า เนี่ยเดี๋ยวให้ดูกัน เลขสูตร จะหาว่าโมนะคะงวดที่มันออกแปดเก้านะทุกคน คำนวณได้ตัวนี้ นะคะแปดเก้า แล้วเลขของงวดที่แล้วคำนวณได้ตัวนี้ นี่ เห็นไหมเห็นไหม เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดแปดแปดเก้านะคะส่วนเลขที่คำนวณได้ในวันนี้นะคะทุกคนค่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอค่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอกันค่ะ สามพันสองร้อย คนดูทุกคนแคปหน้าจอค่ะ ทุกคนแคปหน้าจอค่ะนะคะจะต้องบอกแบบอย่างรวดเร็วสักนิดหนึ่งนะคะแปดแรกของเรานะคะเหงื่อแตกเหงื่อตกมากเลยข้างนอกคือร้อนมากนะคะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชอุ้ยแต่ละร้อนมากเลยนะคะร้อนแล้วมันแบบหน้าตาแบบโบโบเบ้เบ้มากนะคะ เออ แปดแรกแปดแรกนะคะแปดเจ็ดค่ะ แปดแปดค่ะแปดเก้าเดี๋ยวท้ายคลิปนะฮะเดี๋ยวท้ายคลิปขออนุญาตฟันตัวฟันให้เลย จะได้ไปหาซื้อกันแบบว่าแคบๆย่อลงสักนิดนึง ไป ซื้อลอตอ่ะไปซื้อลอตเตอรี่กัน แบบวัดดวงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวที่วัดดวง ตัวที่วัดดวงนะคะทุกคนขา ขออนุญาตฟันให้นะคะตัวที่ชอบมากๆเลยนะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ตัวที่อาจารย์ไอติมชอบมากๆเลย ขออนุญาตฟันที่แปดเจ็ดค่ะ ตัวที่ชอบนะคะแปดเจ็ดค่ะ ตัวที่ชอบนะคะสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะไปหาซื้อกันไว้เลยนะคะแปดเจ็ด งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์มีแปดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ นะคะ มากกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ นะคะมากกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ นะคะให้แค่สามคู่นะคะ แปดเจ็ดแปดแปดและแปดเก้าส่วนตัวส่วนตัวชอบนี้ แต่บางคนส่วนตัวอาจจะชอบตัวนี้ แม่ของอาจารย์ไอติมชอบตัวนี้แปดเก้า บางคนอาจจะแบบว่าอุ๊ยมันจะมาเบิ้ลหรอ ก็ไม่แน่นะคะเพราะว่าสูตรมันคำนวณได้แปดแปด นะคะเพราะสูตรมันคำนวณได้แปดแปดนะคะแปดเจ็ดแปดแปดและแปดเก้า ทุกคนแคปหน้าจอแล้วช่วยดันคอมเมนต์ว่ารวยนะคะ แคปหน้าจอนะคะนี่คือรัฐบาลไทยนะคะ ไม่มีนอกเหนือจากนี้แล้วนอกจากเลขธูปที่จะจุดแบ่งปันกันมันอาจจะตรงกับ ใบแนวทาง หรือไม่ตรงก็แล้วแต่เพราะนั่นคือ เลขธูปนะคะนั่นคือเลขธูปเดี๋ยวจะหาเลิกหาดีหาวันดีๆมาจุดเพื่อขอทรัพย์องค์พญานาคราชกันแต่ใบแนวทางที่เป็นใบแนวทางจากสูตรจริงๆไม่มีเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้แล้วเป็นใบนี้ที่ทุกคนจะต้องเห็นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันหวยออก นะคะก็ยังคงเป็นใบนี้เหมือนเดิม นะคะอ่ะโอเค ทุกคนคอมเมนต์กันแล้วเนาะในค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็ขอให้รางวัลใหญ่อยู่ในใบนี้อยู่ในกระดานนี้ แล้วก็ขอให้โชคลาภเป็นของเราทุกคน ขอให้โชคใหญ่เป็นของแฟนเพจอาจารย์ไอติมเรือนนาคา ไม่คนใดก็คนหนึ่ง ขอให้เป็นโชคใหญ่ ขอให้เป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะ และเราจะได้มาเฉลิมฉลองกัน และเราจะได้มา สักการะบูชาองค์พญานาคราชร่วมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ